เพราะว่ากรรมนะมันมีผลอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยมารักษาจิตตนเองให้ได้ อย่าไปทุกข์เพราะความชั่วของคนอื่น แล้วอย่าไปทุกข์เพราะว่าเขายังไม่รับโทษ เพราะอะไร เพราะเราไปรับโทษแทนเขา จากที่เราทุกข์ทรมานใจ เขาทำชั่วเขาทำบาป กรรมเขายังไม่ให้ผล บุญเขายังมีอยู่ แต่วันหนึ่งเขาก็ต้องรับผล แต่เรามันไม่มีสติ หรือว่าเรามันไม่มีปัญญา ไปหลงไปยึดมั่นความชั่วเขา มาทำให้ตนเองตกนรกแทนเขา ไม่ได้ตกนรกตายแล้ว แต่ว่าตกนรกทุกข์ทรมานใจ เวลาไหนน้อมันถึงจะได้รับโทษ ยามใดมันจังสิถืกเขาด่า ยามใดเขาจังสิแบบนั่นนี่ มันเนี่ยมันแบบ โอ้ย มันทุกข์จังซั่น ลำบากจังซี่ เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย บางคนมันยังไม่ถึงเวลา เจ้าว่าผู้ตกนรกคือไผ เจ้าของนี่ ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นคนทำชั่ว เห็นคนทำอะไรไม่ดีนี่ เราอย่าไปตกนรกแทนเขาเด้ นี่หยัง อย่าให้เขาตกนรก ไปมาเจ้าของก็เลยตกนรกแทนเขา อย่าให้เขาได้รับผล เจ้าของก็ได้รับผลแทนเขา ไม่ได้รับผลแบบไปติดคุกหรือไปตกนรกแทนเขาเด้ เจ้าว่ารับผลทางจิตใจ ที่เราไปทุกข์กับความชั่วของเขา ทุกข์อยากให้เขาได้รับผลชั่วของเขา คนที่มีความทุกข์คือเราเองเนี่ย เราทรมาน เราเครียด เรากังวล เพราะเราอยากให้เขาได้รับความทุกข์